โดยมากคำวิจารณ์จะเป็นลักษณะของคำวิจารณ์ที่ผมถือว่ามันยังไม่มีเหตุผลไง งานสักเนี่ยคือเราสื่ออะไรในเนื้องานหรือว่าคนที่มาสักเนี่ย ไม่ใช่แบบว่าคือคุณเห็นเขาเอ้ยโอเคเขาสักแล้วก็ไปว่าเขาเป็นมองเขาเป็นคนไม่ดีหรือว่าเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรเป็นด้านมืดของสังคมอะไรเงี้ยผมว่ามัน ค่อนข้างจะง่ายในการสรุป เนื้องานนะฮะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการแรงชัดจัดเต็มค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับช่างเต่า ozzfest นั่นเองนะคะ ซึ่งคือตัวช่างเต่าเนี่ยเป็นช่างสักที่มีผู้หญิงแห่กันไปยืนแก้ผ้ากันเป็นชั่วโมง เพื่อให้เขาสักที่ฉันขอใช้คำนี้ตรงๆ ถูกไหม
ก็ต้องมองเรื่องงานนะครับเพราะว่าถ้าเกิด
อืม
ลักษณะคำว่ายืนแก้ผ้าหรือว่าอะไรมันก็จะดูแบบคือสอนในเรื่องของ
ดูสอนได้อย่างนั้น แต่จริงๆแล้วคุณก็คือสักทั้งตัวได้
อ่า ใช่ครับคืออาชีพผมถือว่าผมเป็นช่างสัก
อืม
ผมต้องสักได้ทุกส่วนในร่างกาย
อืม
ที่ไม่มีผลกับร่างกายนะครับหมายถึงว่าไม่เป็นอันตราย
อ่าฮะ
ฮะใช่
คำว่าสักทุกส่วนเนี่ยมีผู้หญิงคืออยากรู้เหตุผลทำไมถึงมีผู้หญิงไป ยอมให้คุณเห็นทั้งตัวสักถึงขนาดนั้น
ต้องมองว่า อย่างงานสักนะครับ
ค่ะ
อาจจะมีจุดประสงค์หลักอยู่ก็ อย่าง อาจจะสักเพราะว่าความเชื่อความศรัทธา
อืม
หรือไม่ก็บางคนก็อาจจะเป็น สักเพื่อการปกปิดผิวหนังที่บกพร่อง
อืม
อันนี้จริงๆที่ผมสักเนี่ย บางคนอาจจะมองว่า คือเราได้เห็นสรีระที่สวยงามหรือผิวหนังที่สมบูรณ์ ที่จริงมันไม่ใช่นะครับ
อืม
ผมเป็นคนที่วางงานแล้วก็ เพื่อปกปิดหรือว่าทำให้สรีระเขามีความสมบูรณ์มากขึ้น
อืม
ฮะเพราะว่าอย่างแรกเลยนะครับอย่างผู้หญิงที่ มีลูกแล้วอะไรเงี้ยผิว
ค่ะ ท้องแตกลาย
ใช่ใช่ครับอันนี้คือปัญหาโดยตรงครับก็คือ
อืม
มันก็ต้องมีการปิดทับของลายสัก เพื่อให้เกิดการ มีมุมมองภาพที่มันดีขึ้นนะประมาณนั้น
อืมแทนที่จะเป็นพื้นผิวขรุขระเสียความมั่นใจ ก็มีหลายคนที่ไปให้คุณสักเพื่อปิดรอยตรงนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
สำหรับการสักรอยแตกอย่างเงี้ยค่ะรอยหน้าท้องที่แตกลายขนาดนี้เนี่ย
ฮะ
มันยากกว่าไหมเพราะว่าผิวเขาไม่เรียบ
ยากกว่าครับผิวหนังก็คือจะเป็นผิวหนังที่เหมือนกับ
มัน
ลักษณะของผิวหนัง
ยืด
จะ เขาเรียกอะไรมันจะย่นนะครับ
อ่า
เวลาการวางเข็มลงไปเนี่ยคือผิวหนังต้องตึง ถึงจะให้การทำงานที่สมบูรณ์แล้วก็
อืม ค่ะ
ช่วงที่แตกไปแล้วเนี่ยมันจะแข็งนะครับแต่ช่วงที่ยืดออกก็คือจะบาง
อืม ค่ะ
ทีนี้เวลาที่เราให้หมึกหรือว่าให้แสงเงาเนี่ยก็คือจะต้องเขาเรียกว่า ต้องวางตามลักษณะของผิวหนัง
อ
มันจะไม่เหมือนืกับผิวทั่วไปซึ่งเราปาดไปคืออาจจะติดด้วยกันทั้งหมดแต่นี้คือฟื้บอาจจะคือบางช่วงติดแต่บางช่วงมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ม อือฮึ โอ้โห เคยจำได้ไหมคะว่าสักให้ลูกค้าไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิง
ฮะ
นานที่สุดกี่ชั่วโมง
นานที่สุดจริงๆแล้วผมสักต่อเนื่องกัน9วันนะครับ
ฮะ
9วันครับ
อันนี้สักแข่งโอลิมปิกหรือยังไงคะคุณ
สักผมเป็นคนที่สักคือเหมือนกับผมจะบ้างานสักมากก็คือเช้ามาก็คือกินข้าวอะไรเสร็จก็คือทำงานกันแล้ว
เออ เออ
แล้วก็พอจบก็คือกลับบ้านก็คือหมายว่าคือที่ร้านก็จะมีกินข้าวมีอะไรก็คือดูแลทุกอย่างครับ
อ
พอจบก็คือกลับบ้านเช้าก็มาก็คือทำงานกันใหม่
ืม อืม
ฮะแต่ถ้าคิดแบบว่าถ้าคิดเป็นลักษณะของชั่วโมงการทำงานเนี่ย
กะให้ทีเดียวจบ ค่ะ
ต่อเนื่องจริงที่เยอะที่สุดก็ตอนที่ผมสักขาตัวเองครับอยู่ประมาณ17ชั่วโมงอันนั้นคือต่อเนื่องเยอะที่สุดแล้ว
อืม สักขาตัวเอง
ครับผม คือตอนนั้นเราไม่มีช่างหรือว่า
โอ้
คืออยากมีรอยสักไงแต่ไม่มีคนทำให้
อ่า อ่า
ก็เลยต้องสนองความต้องการตัวเองคือสักเอง
ดูเหมือนจะเจ็บเนาะ
เจ็บแต่เมื่อยมากกว่า
อย่างนั้นเลยนะคะเอาละต้องเป็นคำถามประจำเลยค่ะ
ครับ ครับผม
ขอโทษที่ต้องถามแต่การเห็นผู้หญิงมาแก้ผ้าต่อหน้าเราไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ
ฮะ มันเป็นการทำงานนะครับ ถ้าเกิด เราหมายถึงว่า สรีระมีผลกับอารมณ์ของการทำงานเนี่ย ทำงานไม่ได้ครับ
อืม
เอาง่ายๆคืออย่างครั้งแรกถ้าเกิดเอาให้ผู้ชายนะครับโดยทั่วไป ถือปากกาแล้วก็ผู้หญิงเปลือยเนี่ยให้เขาวาดเป็นรูปอะไรก็ได้คือมันจะคุม ปลายหรือว่า น้ำหนักอะไรมันไม่ได้ครับ
อืม
มันเหมือนกับมันเป็นเรื่องของธรรมชาติไง
ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราทำงานบ่อยๆมันก็ผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติครับ
คือต้องถามอย่างนี้นะคะว่าคือมีวิธีการข่มใจอะไรยังไงไหมคือให้รู้สึกนี่คืองานอันนี้คือศิลปะแม้ว่าจะเจอลูกค้าสวยขนาดไหนก็ตาม
ฮะ ก็ อย่างแรกเลยมันก็เหมือนกับว่าคือ เราต้องทำงานด้วยไง
อืม
เราก็อย่างก็คือ ด้วยความเคยชินนะครับ
ค่ะ
จริงอะไรที่เราเห็นบ่อยๆเห็นคือมันก็เหมือนกับเป็นเรื่องปกติครับ
แต่มันต้องมีการเริ่มครั้งแรกกันมั่งแหละ
ใช่ใช่ที่ผมบอกหมายถึงว่าคือครั้งแรกถ้าเกิดทำอย่างเงี้ยคือมันทำไม่ได้นะครับ
เออ
จับปากกาก็คือปากกาสั่นละ
อือฮะ
คือมันไม่ได้ไง
แล้วมันเริ่มต้นมาได้ยังไงเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ก็เราก็ต้องหาให้ผ่านหมายถึงว่าคือช่วงแรกมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็คือ
ครั้งแรกคือลูกค้าครั้งแรกจำได้ไหมว่าใครที่ ที่มาให้สักลายอะไรแล้วมันเริ่มต้นได้ยังไงคืออยากจะรู้ว่ามัน ก่อนที่มันจะปากต่อปากขนาดนี้
ผมว่าจริงๆมันเหมือนกับ ถ้าจำไม่ได้ครับแต่ว่าคือลักษณะงานมันเหมือนกับว่า
อืม
คือเราทำอะไรถ้ามองในแง่เรื่องสัจธรรมนะครับหมายถึงว่า
อือฮึ
ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ
อืม
อย่างช่างโอเคถ้าคุณทำ cover เก่ง
ค่ะ
ลูกค้าก็เป็นเรื่องปกติครับที่เขาจะทำคือคนที่ต้องการ cover เขาก็ต้องมาทำกับช่างคนนี้
อืม
แต่อย่างผมทำงาน ผมให้ลักษณะการวางงานหรือว่าอารมณ์งานเนี่ยมันเป็นเซ็กซี่ซึ่งผู้หญิง
อืม
หลายๆคนก็คือที่เขาชอบเพราะว่าคือมันเหมือนกับมันมีการวางงานแล้วก็ มีปัญหาหรือว่าสิ่งที่เขาอยากได้ครับก็คือตรงนี้จะทำได้มากกว่า
คุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่มีคนพูดว่าคุณคือช่างสักที่มีผู้หญิงแห่มาสักกับคุณมากที่สุดในประเทศไทย
ถามว่าจริงๆผมก็บอกไม่ถูกมันก็มีสองด้านนะครับ
อืม
ด้านหนึ่งก็เราก็ บางทีผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะบางทีเราก็ จะทำอะไรที่มันผิดหรือเปล่าหรือว่าคือ ที่คืองานที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ยคือมันถูกหรือเปล่าคือ
อืม
ลักษณะงานที่ออกไปครับว่า มันโป๊ไหมหรือว่าโป๊เปลือยอะไรประมาณนี้
อืม
แต่ทีนี้ผมก็จะเช็คกับ แรกๆถามว่าผมมันก็รู้สึกแย่นะเหมือนมีคอมเมนต์หรือว่าอะไรที่มันไม่ค่อยดี
อืม
แต่ คือก็จะมีได้ ลักษณะกำลังใจจากลูกค้าแล้วก็แฟนเพจ
อือฮึ
แล้วก็อีกอย่างคือที่เป็นบทสรุปก็คือผมถือว่า ผมทำงานภายใต้กฎหมายครับคือเราไม่ได้มีอะไรที่มันผิดกฎหมาย
ค่ะ
แล้วก็ทุกสังคม social network เนี่ย มีกฎระเบียบถูกไหมครับ
อือฮึ
ถ้าผมทำงานโป๊เปลือยเนี่ยFacebook หรือว่า YouTube เนี่ย สามารถปิดบัญชีผมได้แบนได้
อือฮึ
แต่ทำไมทุกวันถึงทำได้เพราะอะไร คือผมทำงานก็คือ เราก็คือทำงานโดยที่ทำตามเขาเรียกว่า ระเบียบของสังคมครับเท่านั้นเอง
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเขาเรียกว่า แต่ละคนจะมองยังไงหรือว่าคือไม่ชอบหรือว่าคือ เราก็ห้ามเขาไม่ได้ก็
อืม
แล้วแต่มุมมองของคนนะ
แต่ยังยืนยันว่าคือถ้ามีผู้หญิงมาให้สักดิฉันเชื่อว่าเขาคงแบบปากต่อปากมากกว่าอารมณ์แบบเออฉันอยากจะสักสวยเหมือนเธอบ้างสักที่ไหน ส่วนใหญ่ผู้หญิงก็คงต้องอย่างเงี้ยแหละค่ะเพราะว่ามันเรื่องของความเชื่อใจความไว้วางใจแต่ยังยืนยันว่าถ้าเกิดมีผู้ชายไปหาให้สักสักได้ใช่ไหมคะ
จริงๆผมก็สักนะครับผู้ชาย
อืม
อย่างคำว่าเซ็กซี่อย่างผู้ชายผมก็สักนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเข้าไปดูในเพจหรือว่าอะไรจริงมีทั้งผู้หญิงผู้ชายครับ
อืม
แต่เพียงแต่ว่า ลักษณะของกลุ่มลูกค้าคืองานผมมันเป็นงานผู้หญิงไง
อืม
ทีนี้ พอ ลักษณะพอร์ตงานออกไปเนี่ย ก็เป็นเรื่องปกติครับที่
ผู้หญิงจะมา
ผู้หญิงจะมาใช่
อืม
แล้วอย่างเรื่องผมก็ ช่วงที่ผมรู้สึกไม่ค่อยดีกับคอมเมนต์หรือว่าอะไรเงี้ยผมก็มองตรงเรื่องที่ว่า
อือฮะ
เอ้ยจริงๆผมก็ไม่น่าจะมันไม่น่าจะเป็นเรื่องผิดเพราะว่าเวลาที่เขาเรียน drawing หรือว่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทำไมคุณต้องใช้คนเปลือยผู้หญิงเปลือยมายืนแล้วก็คือฝึก
อือฮึ
drawing หรือว่าอะไรเงี้ย
อืม
ทั้งๆที่จริงๆถ้าถามว่าอย่างถ้าสมมติว่าอย่างของผมผิดนะเพราะผมก็ถือว่า
อือฮึ
คือผมทำงานบนสรีระโดนผิวหนังไงคือมันเลี่ยงไม่ได้ครับ
อือฮึ ค่ะ
ฮะ
ก็ยังจะทำต่อไปร้านคุณอยู่แถวตรงไหนอะไรยังไงคะ
อยู่ในซอยเจริญรัตน์8ครับก็จะ จุดสังเกตง่ายก็จะติดกับไอ้ใกล้ๆสถานีรถไฟฟ้า BTS วงเวียนใหญ่
อืม
ครับ
สามารถไปดูได้นะคะแล้วก็ไปตามดูผลงานในทาง Facebook ได้เราขึ้นหน้าจอในขณะนี้แล้วนะคะแล้วก็ไปดูว่าผู้ชายคนนี้มีความสามารถยังไงผมว่าการสักเป็นเรื่องของศิลปะค่ะนะคะถ้าเกิดทำงานให้มันเป็นชิ้นออกมาเนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงเดี๋ยวสมัยนี้เขาก็สนใจงานสักกันมากขึ้นนะคะถ้าเกิด
ครับผมฮะ
ไม่ได้ทำให้มันเกินไปคือแต่ละคนรู้งานของตัวเองรู้ชีวิตของตัวเองนะคะแล้วทางช่างเขาก็จะดูแลให้เอาเป็นว่าให้มองเป็นในแง่ศิลปะนะคะแล้วก็ทำให้ถูกต้องอย่างที่ช่างเต่าได้บอกมาอย่างนั้นคือดีที่สุดแล้วท้ายสุดนี้อยากจะฝากอะไรถึงบรรดาแฟนคลับตัวเองบ้าง
ก็ ฝากในเรื่องของการสักแล้วกันนะครับคือผมมองว่า
อืม
งานสักเป็นเรื่องของอนาคตถ้ายังไม่พร้อมหรือว่ายังไม่มีข้อมูลนะครับ
อืม
ข้อมูลที่เกี่ยวกับรอยสักที่จะสักแบบชัดเจนอะไรเงี้ยก็อย่าเพิ่งไปสัก
อืม
คือสักเมื่อพร้อมอะครับ
นะเห็นไหมนี่ความจริงใจของช่างนะคะที่ฝากให้กับพวกเรานั่นเองวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับช่างเต่า ozzfest นั่นเองนะคะที่วันนี้มาร่วมรายการแรงชัดจัดเต็มค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะตอนนี้พักกันสักครู่นะคะในช่วงหน้ามีเรื่องราวดีๆรอผู้ชมอยู่ค่ะ
Bright TV 20 Application ส่งข่าวร้อนถึงมือคุณ ครบเครื่องเรื่องรายการ เอาใจคอคนดูดวง พร้อมดูทีวีออนไลน์ รายการย้อนหลังของสถานี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ในระบบ iOS และ Android
แล้วข่าวที่มันว่ามาว่า ที่มันจะกลายเป็นแค่การทะเลาะวิวาทไม่ใช่ฆ่าโดยไตร่ตรองข่าวนี้มาจากไหน
เหตุผลก็คือว่าคุณสมเกียรติเนี่ย เขาได้ไปหาเรื่องกับกลุ่มผู้ต้องหาก่อนที่อพาร์ตเมนต์มาเมซองถึง2ครั้ง
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยก็เลยเข้ามาหาเรื่อง
บันดาลโทสะ
บันดาลโทสะก็เลย ขี่รถมอเตอร์ไซค์มา
อืม
ก็มาหาเรื่องคุณสมเกียรติด้วยก็เป็นการบันดาลโทสะ
ค่ะ ก็เป็นทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา
ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาแต่
คือเขาจะให้ตีเป็นประเด็นทะเลาะวิวาทกั่นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกแปลกๆก็คือ
ใช
คลิปออกมาเยอะมาก
ครับ
ข่าวออกไปเยอะมาก
ครับ
หลักฐานดูเห็น กับตาประชาชนก็ไม่ได้ตาบอดกัน
ครับ
ทำไม มันดูฟ้องร้องยากเย็นจัง
เพราะเป็นลูกตำรวจนะครับ
ตอบได้โดนใจเหมือนกัน แต่ว่าคุณเอ้ย <coughs> หายเหนื่อย โดนใจอะ แรงชัดจัดเต็ม
คำนี้ครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวแบบจัดเต็มนะคะ กรุณากดนี่เลยค่ะ subscribe นะคะ รับรองว่าความแซ่บความแรงแบบจัดเต็มส่งตรงถึงคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ